สวัสดีค่ะพวกเรา Channel เองนะคะ พบกันอีกครั้งใน Minecraft Hardcore The Series EP ที่ 2 กันแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาหาแร่กันในถ้ำต่อนะคะ โอเค หลังจากที่ EP ที่ 1 นะคะ เราก็ได้หาพวกแร่มานิดนึงแล้วนะคะ แล้วก็ขุดถ่านกันต่อเลย เสร็จแล้วเป้าหมายของเราคือเพชรนะคะ เพชรแล้วก็ทองต่างๆนะคะ ทางนี้เรายังไม่เคยไปใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่นะคะ เพราะว่าไม่มีแสงที่เราปักไว้เลยสักนิดเดียวนะ โอเค ตรงนี้มีเหล็กด้วย ขุดเหล็กไว้เยอะๆนะคะ เผื่อจะทำเป็นยุคเหล็กเป็นชุด iron set นะคะ จะได้มีความทนทานมากขึ้นนั่นเอง คือจะบอกว่าเรายังไม่เจอ monster ใดๆเลยนะคะ แล้วเราจะเจอเพชรไหมน่ะ นี่ก็แต่ว่าถ้ำนี้เป็นถ้ำที่ถือว่ากว้างแล้วก็ลึกพอสมควรเลยนะคะ น่าจะเจอพวกแร่ได้ง่ายอยู่นะ เดี๋ยวอุดน้ำก่อน น้ำมันทำให้เราเดินไม่ค่อยได้นะคะ แล้วก็อุดลาวาตรงนี้ด้วย อู้ นี่มันเลวีนหรือเปล่า อาจจะเป็นเลวีนเดิมก็ได้นะคะ เอ๊ะ ทางไหนเนี่ย อ้าว อ๋อ ลาวาดับ ตกใจหมด ตรงนี้มีลาพิสอยู่ด้วยนะคะ โอเค ข้างล่างนี้มันคือทางไปเลวีนเช่นกันใช่ไหม เป็นเลวีนก็ไม่ค่อยเล็กเท่าไหร่เนาะ แต่เดี๋ยวค่อยมาสำรวจแล้วกันนะคะ เราจะสำรวจทางที่เรายังเป็นทางใกล้ๆก่อนดีกว่า ตรงนี้ตันแล้ว อุ้ยเจ็บ โอเค ทางนี้มีอะไรบ้าง ทางนี้มีอะไรบ้าง อ้าว torch bug นะคะ <laughs> ไฟมันบั๊กนั่นเอง โอ้โห เราเจอ monster แล้วค่ะ หลังจากที่เราโหยหามานาน
โหยหาความรักความเมตตา
เราเจอมันแล้ว อุดน้ำก่อน มันติดน้ำนะคะ มันขยับมาไม่ได้ เฮ้ย นี่แน่ เราได้ achievement Monster Hunter แล้วนะคะ โอเค อุดน้ำก่อน นี่มันทางทะลุไปไหนเนี่ย ขุดเหล็กก่อนนะคะ โอ้ เหล็กเยอะมากเลยนะเนี่ยถ้ำเนี้ย น่าจะเป็นเราน่าจะเข้าสู่ช่วงยุคเหล็กได้แล้วนะคะ โอเค กระโดดเก็บ อันนี้เราเคยมาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราขอทำทอชเพิ่มก่อนนะคะ ถ่านหมดพอดี ประมาณนี้ก่อน โอ้ ตรงนี้เราก็ โอ้ เหล็กเต็มเลยนะ ทำไมเราไม่หยิบมาใช้ไม่ขุดกันนะ เดี๋ยวระหว่างนี้เราเผาไว้ก่อนดีกว่า อ้าว เตาเผาก็เราไม่ได้พกมาด้วย ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน ขุดให้หมดนะคะ แร่ทุกชนิดมันสำคัญมากๆ ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ตันนะคะ เดี๋ยวเราลงไป โอ้ย มีตรงนี้อีกเหรอ ทำไมเราไม่เห็นนะ เดินดีๆนะ เผื่อจะมี ทางลงไปดูเพชร โอเค ตรงนี้ที่เราต้องการจะมาสำรวจนะคะ เอาทางนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้มีน้ำด้วย โอ้โห มันทะลุไปไกลพอสมควรเลยนะเนี่ย เอาเป็นว่าตรงนี้ไม่มีเพชรนะคะ เดี๋ยวเราอ้อมดู เหล็กเราน่าจะมีเหลือเฟือแล้ว เดี๋ยวค่อยมาขุดไว้ที่หลัง เราได้ยินเสียงซอมบี้นะคะ ตั้งแต่เมื่อกี้แหละ โอเค โอ้ ไม่นะช็อต โอ้ ตรงนี้เป็นลาวานะคะ เดี๋ยวเราปักไฟรอบๆก่อน ตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาสำรวจเนาะ เอาตรงนี้ก่อน โอ้ นี่ไงเพชรนะคะ ดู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 เจอเพชรแล้วค่ะ ขุดเลย โอ้ achievement diamond EP ที่2แล้วก็ได้ของดีแล้วนะ โอ้ เพชรเยอะด้วย ประมาณกี่เม็ดเนี่ย โอ้ 9 เม็ดนะคะ สุดยอดไปเลย ถือว่ามา EP ที่2ก็รุ่งแล้วนะคะ 9 เม็ด ถือว่าโอเคเลยนะ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้มีอะไรบ้าง ห้องน้ำก่อน <coughs> โอเค เดี๋ยวเราขุด obsidian นะคะ ไปทำโต๊ะ enchant กันก่อนดีกว่า เดี๋ยวต้องเผาก่อน เผา ทำโต๊ะครับ โอเค แล้วก็เตาเผา เผาเหล็ก พลางๆนะคะ แล้วก็ทำที่ขุดเพชร โอเค ระหว่างนี้เดี๋ยวเราขุดหินเพิ่มก่อน ขุดเยอะๆ 11 12 13 14 15 16 โอเค ทำเยอะๆนะคะ เผื่อว่าเผาไม่พออะไรแบบนี้ อ่ะ แบ่งครึ่งมา แบ่งครึ่งมา โอเค นี่ใส่เข้าไป แบ่งมาให้มันเฉลี่ยเฉลี่ยกันแล้วกันเนาะ โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค แล้วเราก็เสียงซอมบี้อยู่ใกล้ๆเนาะ ช่างมันเถอะ ขุดก่อน มันจะมีลาวาแถวนี้ไหมเนี่ย แบบตกไปก็โดนลาวาเผา โอเค วางน้ำด้วย ปึ๊บ โอ้โห ลาวา ขุดสัก14อันแล้วกันเนาะ เกือบ3นาทีนะคะ คิดอะไรเนี่ย โอเค 14 อันละ เดี๋ยวเก็บน้ำด้วย อู้ ทำรองเท้า หมวก โอเค แล้วก็ตัว enchant หนังวัวอยู่ที่บ้าน เอ้ย หนังวัวเรายังไม่เจอเลยนี่นา โอเค ทำดาบก่อนเล่มหนึ่ง นี่เจ๋ง แล้วก็เหล็ก แล้วก็ทำ anvil ด้วยนะคะ anvil 1 2 3 ได้อยู่นะ เหล็กก็เหลือเฟือด้วย โอเค ค่าเวลา เนี่ยแสงซอมบี้มันอยู่ใกล้ๆมากเลยนะคะ น่าจะอยู่แถวๆเนี้ย เดี๋ยวเราลองขุดทางนี้ดู มันใกล้มาก โอ้ นี่ไงเจอแล้ว โอเค อุ้ย ทอด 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 ปักก่อน อุด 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 <laughs> กลัว กลัวนะคะ กลัว โอเค ไปดูเหล็กแป๊บนึง หมดจะหมดแล้วเนาะ โอเค เราขุดมาได้เพิ่ม เมื่อกี้ขุดมาเพิ่มอีกได้ อุ๊ย รึบ นั่นแหละ ใส่เข้าไป รวบรวมของที่ต้องการ แล้วก็เดี๋ยวตัดโต๊ะคราฟออกไปเลยนะคะ เพราะเรา คงไม่ได้คราฟอะไรแล้ว ต่อจากนี้ ขุดแร่สักนิดนึง แล้วก็ขึ้นบ้านเนาะ ขึ้นไปบนบ้าน ไปอัปเกรดของนะคะ ฮัลโหล <laughs> เรารอเหล็ก นี่ไง นี่หมดแล้ว โอเค ขุดทิ้งซะ เยี่ยม เลย ขออนุญาตส่องนะคะ ทางนู้นแน่นอน โอ้ มีทองด้วย ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวเราขุด ทองไปก่อนนะคะ ชึบชึบชึบ โอเค ขุดทองได้แล้ว ข้างบนแน่นอน ใช่ไหม เอ้า ไม่ใช่เหรอ อ๋อ นี่มันก็เลวีนที่เราผ่านมานี่นะ ใช่ มันก็ของ อยู่บนเพดานเราเลยนี่หว่า ไหนละเสียงซอมบี้ หายไปแล้วนะคะ อ๋อ นี่ไงกลับมาละ ปลั๊กไฟ นี่ไงเราเห็นละ หรือเปล่า อ๋อ นี่มันน้ำ เหมือนจะมึนละ มึนละ โอเค ทองได้มาเยอะแล้วนะ มีแต่เหล็ก เหล็กเต็มไปหมดเลย ทางนี้เรามาหมดแล้ว ทางนี้มาหรือยังวะ น่าจะไม่มาเนอะ อุดน้ำก่อน จุ๊บพึบอึบอ่ะ โอเค เดี๋ยวใช้ของเหล็กให้มันหมดไปเลยละกัน เป็นการประหยัดของด้วยนะ แล้วก็อุดไป อู้ ตรงนี้ยังมีทองอยู่แฮะ ขุดก่อน ขุดก่อน ชึบ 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 เจ๋ง แป๊บ แป๊บ ตันแน่เลยใช่ไหมเนี่ย จริงด้วยนะ อ้าว ไม่ตันนี่นะ อ๋อ ตัน โอเค ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะ เราอัดมาได้ 12 นาทีแล้วนะคะ โอ้ ทางนี้เรามาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ดูซิว่า มันจะมี อะไรให้เราสำรวจอีกไหม ลองไปทางนี้ดูเนาะ ทางนี้เดี๋ยวอุดลาวาก่อน เนี่ยเสียงซอมบี้ดังมากเลยตรงเนี้ย โอ๊ย เจ็บ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้หรือเปล่า นี่แน่เลย เราไม่ได้สำรวจทางนี้นะคะ เสียงชัดเจนตรงนี้นั่นเอง เดี๋ยวก่อน มีวิทย์ไหม มีวิทย์ไหม โอ้โห ซอมบี้เยอะมาก มี spawn monster หรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โห โอเค โอ้โห มาเป็นขบวนเลยนะจ๊ะ มาเป็นขบวนเลย เดี๋ยว โอ้ มีทางให้สำรวจเต็มเลย โอ้โห นี่มัน spawn monster หรือเปล่าเนี่ย มากันเยอะมากอะ โอ้โห โอ้โห ตัวดับเหล็กมาแล้ว ตัวดับเหล็กมาแล้ว อืมอืมอืม อืมอืม อืม อืมอืมโอเค เดี๋ยว ไปปักไฟก่อน โอเค อุดน้ำไปซะอุดสิ มันต้องมี spawn monster แถวนี้หรือเปล่านะ โอ้โหมันถ้ำมัน กว้างมาก เราเจอเพชรอีกแล้วด้วย โอเคขุดเพชรก่อน วู้เพชรเยอะเลย รวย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  โอ้โหทางมันแบบว่า ซับซ้อนนะคะ โอ้โอ้เหมือนจะแหลกเมื่อกี้ อู้ ลาวา อุดไปซะ นั่นน่าจะตันหรือเปล่า ลองสำรวจดูสิ ตันนะคะ โอ้เสียง spider นะ เสียง spider โอ้นี่ไง lapis เอ๊ะ เหมือนมีเสียง skeleton มันจะมาอุดไว้ก่อน โอเคเยอะมากมาย โอเคเจ๋ง โคตรเจ๋ง ตรงนี้ตรงนี้ โอ้นี่ไงทองโอ้โห ปนกับเหล็กที่เนียนมากเลยนะนายเนี่ย ทางนี้ล่ะทางนี้ล่ะ โอเคตัน ตรงนี้เราก็สำรวจหมดละ เสียงซอมบี้อยู่ใกล้ๆหูอีกแล้ว ข้างบนหรือเปล่านะ เอาข้างบนก่อนแล้วกันนะคะ โอเคเลวีนที่เราเจอเมื่อกี้อีกแล้ว เดินกลับไป จุ๊บ มีทองตรงนี้ด้วย บนหัวเรามีด้วยนะคะ ซอมบี้น่าจะอยู่บนหัวเรานั่นเอง อุ้ยตรงนี้ไงตกใจหมดเลย โอเค โอ้โอ้ มีอีกแล้ว ทองเยอะแบบเยอะมากนะคะ ไม่รู้ว่าไปทำอะไรดีนอกจากแอปเปิลทอง เอาไปกินเพิ่มเลือดเนาะ น่าจะโอเคอยู่กินเพิ่มเลือด วางน้ำก่อน โอเค ไม่ต้องไปใส่ใจทางนี้มากแล้วกันเนาะ โอ้โห ทองแบบว่า เยอะจนไม่รู้จะทำอะไรดีแล้วนะคะเนี่ย ไหนดูซิว่ามีเท่าไหร่บ้าง 34 ก้อนนะคะ โอ้โห นี่กะให้เป็น นักขุดทองเลยเหรอ ทางนี้ไปหรือยังอะ โอเค ตรงนี้มีทองด้วย เยอะไปไหมเนี่ย มีซอมบี้ไล่ตามเรามา ไม่น่าใช่หรอกมั้ง โอเค ได้ยินเสียงฝีเท้าซอมบี้นะคะ โอเค โอเค นี่นี่เอง นาย ตัวหนึ่ง ลงลาวาไปเลยนายน่ะ และเยี่ยม โอ้โห กว้างแบบว่ากว้างมากอะ เดี๋ยวเดินอ้อมก่อนสักครู่ นี่ไงเพชรอีกแล้ว เยอะจนบรรยายไม่รู้จะบรรยายไงแล้ว เยอะเกิน เว้ย มีเพชร15เลยนะคะ ถึงกระทั่งแบบว่าเมินแร่ นี่วางน้ำไปเลย เดี๋ยวค่อยมาจัดการฝั่งนี้แล้วกัน ตรงนี้ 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 เรายังไม่ได้เดินไปดู เป็นทางเดินลาวาที่กว้างมากอะตรงเนี้ย ดูดิ เป็นวงกลมเลยนะคะ ชึบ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  เราไปหาลาพิษก่อน โอเค หลงเหลือ หลงเหลือ ทองอีกแล้ว โอเค ตรงนี้ โอ้ เพชรอีกแล้วนะ เราเหมือนจะแบบว่าโชคดีมาก เพชรเยอะมากจริงๆ ประมาณเกือบๆ 25 เม็ดได้มั้ง 23 นะคะ มีทองอีกแล้ว เดี๋ยวอุดน้ำก่อน อุดน้ำก่อน โอเค กลับ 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 ชึบ ไม่น่าจะมีอะไรในทางนี้แล้วนะ โหเสียง โอเค พรึบ อ่ะชึบชึบโอเค มีลาพิษอีกแล้ว 2 ชุดกว่าๆแล้วนะคะ กับการที่เราขุด ลาพิษ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย